สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้เป็นเรื่องของกีฬาครับ ต่อจาก คาบที่ผ่านมาครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ ข้อที่2นะครับ ตะกร้อเตะทนนะครับมี2ชนิดก็คือตะกร้อเตะ ทนวงกลมนะครับและตะกร้อเตะทนวงใหญ่นะครับตามลักษณะรูปภาพที่1ก็คือสนามตะกร้อวงเล็กนะครับ ลักษณะสนามนะครับวงกลมตรงกลางก็2เมตรนะครับระยะห่างจากเส้นศูนย์กลางนะครับมาด้านล่างก็6เมตรนะครับ ส่วนอีกวงหนึ่งตะกร้อวงใหญ่ครับ ตรงกลางก็จะกว้างกว่าตะกร้อวงเล็กก็คือ3เมตรนะครับ ความยาวก็เหมือนกันครับ6เมตรนะครับ สนามตะกร้อเตะทนครับมีวงกลมซ้อนกันนะครับ6วง มีเส้นนะครับแบ่งแดนวงกลมทั้งสองออกเป็น6แดนเท่ากันนะครับ ตามลักษณะรูปภาพนะครับที่ครูได้พูดไปเมื่อกี้นะครับ2ครับผู้เล่นชุดหนึ่งต้องมี6คนครับซึ่งแบ่งเป็น3คู่ดังนี้ครับคู่ที่1ติดหมายเลข1นะครับส่วนคู่ที่2ครับติดหมายเลข2คู่ที่3ติดหมายเลข3ครับ การกำหนดครับผู้เล่นแต่ละชุดนะครับ โยนไม่เกิน9ครั้งนะครับ30นาทีนะครับ แต่ละคู่นะครับโยนไม่เกิน3ครั้ง10นาทีนะครับ นี่คือลักษณะของการกำหนดนะครับ3วิธีเล่นครับเริ่มเล่นโดยให้ผู้เล่นยืนอยู่ในแดนของตนเองนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับคู่ของตนเองนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ผู้รักษาเวลาให้สัญญาณเริ่มการแข่งขันนะครับให้ผู้เล่นคนหนึ่งของคู่ที่1นะครับโยนลูกให้กับคู่ของตนคือคู่หมายเลข1นะครับ เท่านั้นเป็นผู้รับลูกและ ตะกลับให้คู่ต่อสู้นะครับของตนเองกว่าลูกนั้นตายหรือเสียนะครับ แล้วให้ผู้ใดผู้หนึ่งใน คู่ที่จับลูกโยนให้กับคู่ของตนอีกครั้งเมื่อเกิดลูกตายหรือเสียนะครับ นับว่าเป็นไปแล้ว1โยนนะครับถ้าเกิดตายหรือเสีย3ครั้งถือว่าเล่นไปแล้วครบ3โยนนะครับหรือแม้ว่ายังไม่ครบ3โยน แต่เล่นไปแล้วครบ10นาทีถือว่าหมดสิทธิ์ต้องเปลี่ยนให้คู่ที่2เล่นครับ และเช่นเดียวกันครับเมื่อคู่ที่2หมดสิทธิ์ ก็ให้คู่ที่3ทำการเล่นต่อไปทั้งนี้ ห้ามไม่ให้ผู้เล่นแก้ไขลูกให้แก่ ผู้ร่วมเล่นของตนนะครับ ระหว่างแข่งขันผู้เล่นจะเปลี่ยนที่กันได้เมื่อลูกตายเท่านั้นนะครับ ส่วนการโต้ลูกเพื่อนับคะแนนให้ผู้กระทำด้วยลูกหน้าเท่านั้นนะครับ ลูกเตะโต้ที่ทำด้วยลูกอื่นจะไม่นับคะแนนให้ครับ ส่วนต่อไปผู้มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เล่นลูกย่ามนะครับ ลูกที่เตะก้าวข้ามไปทำการเตะในนะครับเขตของวงกลมในนะครับและไม่ผิดแดนนะครับไม่เหยียบเส้นไม่ล้ำเส้นนะครับให้1คะแนน ผู้เล่นมีสิทธิ์พักลูกไว้1ครั้งถ้าผู้เล่น ลูกนะครับครูดหรือพักลูกเกิน1ครั้งให้ถือว่า เสียโยนนะครับ ระหว่างการแข่งขันนะครับ ผู้เล่นจะเปลี่ยนที่กันได้เมื่อลูกตายเท่านั้นนะครับการโต้ลูกเพื่อนับคะแนน ให้กระทำด้วยลูกหน้าเท้าเท่านั้นนะครับ ลูกเตะโต้ที่ทำด้วยลูกอื่นจะไม่นับคะแนนให้ ครับ ผู้เล่นมีสิทธิ์เล่นลูกย่ามนะครับ ลูกที่เตะก้าวเท้าไปก้าวหน้านะครับในเขตวงกลมในนะครับและไม่ติดแดนนะครับไม่เหยียบเส้นไม่ล้ำเส้นให้คะแนน1คะแนนนะครับ ผู้เล่นมีสิทธิ์พักลูกไว้1ครั้งนะครับถ้าผู้เล่น เล่นลูกครูดนะครับหรือพักลูก1ครั้งให้ถือว่า เสียโยนนะครับ ลูกตายคืออะไรครับ ก็คือลูกตกถูกพื้นสนาม หรือถูกสิ่งอื่นใดนะครับผู้เล่นเอามือถูกลูกนะครับ พักลูกเกินกว่า1ครั้งเล่นลูกคูดนะครับหรือลูกสัมผัสร่างกาย ของผู้เตะตั้งแต่2จุดขึ้นไปนะครับติดต่อกันอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อผู้รักษาเวลาให้สัญญาณหมดเวลานะครับ นี่คือลักษณะของลูกตายนะครับ ผลการแข่งขันครับชุดใดทำจำนวนลูกโต้ได้มากที่สุดชุดนั้นชนะครับ ถ้าจำนวนลูกเท่ากันชุดใดเล่นโยนน้อยกว่าชุดนั้นชนะครับ ถ้าจำนวนลูกและจำนวนโยนเท่ากันชุดใด ได้เวลาน้อยที่สุดนะชุดนั้นชนะเหมือนกันครับ ถ้ายังเสมอกันให้ชุดที่เสมอกันนะครับ นั้นเล่นต่อไปชุดละ1โยนภายใน5นาทีจนกว่าจะแพ้ชนะกันครับ ต่อไปเป็นใบงานครับ คำชี้แจงครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครับ ข้อที่1ครับตะกร้อเตะทนมีกี่ชนิดอะไรบ้างครับ ตอบมาครับต่อไปข้อที่2ลูกตายคือ ตอบมาครับ ต่อไปข้อที่3ครับผู้เล่นแต่ละชุดจะโยนได้ไม่เกินกี่ครั้งครับ ตอบมาเช่นเดียวกันครับ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับขอให้นักเรียนทุกคน ตั้งใจทำงานและโชคดีครับ ดูแลสุขภาพนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ